Dengo IP See Home กล้องติดบ้านดีไซน์โมเดิร์นหมุนได้รอบทิศทางใช้งานง่าย ติดตั้งได้เองในราคาหลักร้อย ความคมชัดระดับ เอช ดี ชัดกลางวัน สว่างกลางคืนด้วยอินฟราเรดถึง หก ดวง พร้อมระบบ ไอ อาร์ Cut ปรับแสงอัตโนมัติ ไม่ว่าจะดูภาพออนไลน์หรือดูย้อนหลังก็สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วโลก และที่สำคัญกล้องตัวนี้ยังมีโหมดหมุนตามการเคลื่อนไหว พร้อมแจ้งเตือนทันทีผ่านมือถือ โดยหมุนได้รอบทิศทางถึง สามร้อยห้าสิบห้า องศา ส่วนเรื่องดีไซน์ตัวนี้ออกแบบมาอย่างสวยงามทันสมัย ตั้งตรงไหนก็เข้ากันไปหมด และกล้องตัวนี้นอกจากจะมีดีเรื่องความชัดแล้ว ยังมาพร้อมฟังก์ชันแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยผ่านตัวกล้องก็สามารถสื่อสารได้ สอง ทาง
โยะโยะไป
สามารถดูย้อนหลังผ่านแอปได้ง่ายๆ ไม่ต้องดึงการ์ดความจำออกมาดู และบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ใช้งานง่ายและติดตั้งง่ายใน สาม ขั้นตอน หนึ่ง ดาวน์โหลดแอป สิบ เอ็กซ์ Home ได้ทั้งระบบ Android และ iOS สอง ใส่ Memory Card และเสียบปลั๊ก สาม เชื่อมต่อตัวกล้องกับแอปผ่าน Wi-Fi บ้านได้เลย เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ และที่สำคัญกล้อง หนึ่ง ตัวสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้มากกว่า สิบ เครื่อง อยู่บ้านอย่างอุ่นใจต้อง IP See Home สำหรับใครที่สนใจ Dengo IP See Home ตัวนี้ จากปกติกล้อง หนึ่ง ตัวขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ รับทันที Micro เอส ดี Card สามสิบสอง กิกะไบต์ มูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง ชิ้น ทั้งหมดนี้รับไปเลยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มจากแบรนด์ Dengo เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย